สวัสดีค่ะ พี่น้อง Morning พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง เช้าวันอาทิตย์พี่น้อง Morning สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทาง YouTube เพื่อนๆ พี่น้องทาง YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง สลัดพี่น้อง Morning โดยสลัด ชาเขียวกับนมอัลมอนด์พี่น้อง เนาะ ของหลานสาวพี่น้อง โดนัทพะนะ สิกินหมดอยู่บ่พี่น้อง โดนัทมา กินเลยพี่น้อง บ่ได้รีรอ นี่ของไอล่าก็มีสตรอเบอรี่น้อยๆ นี่แหละพี่น้อง บ่ได้รีรอพี่น้องเอ้ย เอาไอล่าจัดการกินเลย กินเลยล่ะ กินเลย ไอล่ากินเลย เนาะ
うん。これいちごあるから。
มาพี่น้อง ที่แรกกินนมก่อน สลัด อาหาร
いちご入ってる。あー、いちご。
ลืมเทน้ำสลัดใส่พี่น้องเอ้ย หิวหลายหิวแฮง
いちごにもかけんの、それ。
うん。何でもいけるよ、サラダや。
だから何でもかけても美味しいってわけよ。
うん。พี่น้อง เบิ่งแหน่ พี่น้อง เบิ่งแหน่ บูโดกาโด พี่น้อง หยังเกาะ
アボカド。
เออ อะโวคาโด พี่น้อง อาหารเช้า บรอกโคลี บรอกโคลีพี่น้อง แซ่บแฮง ตัวนั้นปิดไว้ก่อน แซ่บแฮงพี่น้อง หอมบรอกโคลีพี่น้อง อาหารเช้าเพื่อสุขภาพ มีหอมหัวใหญ่พร้อมเด้อพี่น้อง หอมสีม่วง ใส่สตรอเบอรี่ มะเขือเทศ สลัดแก้ว
トマト。
これなんだっけかな。
パプリカ。
パプリカ。 กินแล้วจ้ะ
うん、食べてる。美味しい。
ไอ้หล่ากินโดนัทกับนมพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์นะพี่น้อง แต่คือเก่า กินแต่เนื้อหลาย ลืมพี่น้อง น้ำมันโอเมก้า 3 ใส่น้ำมันโอเมก้า 3 ลงไป เนี่ย เอางาดำ สลัดงาเด้อพี่น้อง รสงา เทใส่ เทใส่ บ่รู้กันด้วย ตาบอดพี่น้องเอ้ย ตาบอดกินหยังก็ยาก บ่ได้เกี่ยวกับตานะพี่น้อง ตาบอดก็ต้องกิน ตาบอดก็ต้องไป สตรอเบอรี่คือแซ่บแท้ล่ะ
おいしい。
สตรอเบอรี่ไอล่ะราดนม โออิชิよ。
うん。じゃあ後で
うん。ไอล่ะ โออิชิ
うん。
โดนัท โดนัท食べたいから ไอล่ะ
これ一番おいしい。
อืม กินผักล้วนๆ พี่น้องเอ้ย สลัดแจ่ว น้ำมันโอเมก้า 3 ห้อย โออิชิ อย่าโยก อย่าโยก แซ่บ บ่ได้กินสลัดโดนแล้วพี่น้อง บ่มีเวลา กินผักต้องใช้เวลา กินผักล้วนๆ พี่น้อง ใจดี ตื่นมากินผักก่อนเลย ไผบ่มีเวลากะปั้นเอาพี่น้อง มีผลไม้กะปั้นผลไม้ มีผักกะปั้นผัก บ่มีเวลายำ ยายอยากนำพี่น้อง เฒ่าแล้วล่ะ แต่ว่าตาบอด แต่ว่าแข้วยังดีอยู่ พอได้ยำก็ยำซะก่อน เนาะ บกวะวะ แซ่บเด้อพี่น้องกินผักมีหลายรส บักเขือเทศน้อยก็มี
食べていいけど。
อืม เอาตรงข้างเลย ช่วยได้ถอยน่ะ もっと高い。
うん。
うん。見るかな。うん。うん。うん。 พี่น้อง เบิ่งโดนัทนะพี่น้อง โดนัทญี่ปุ่นมีบักพร้าวคลุกพร้อมพี่น้อง แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บหอมเพราะว่าเฮ็ดมาใหม่ๆ เฮ็ดใหม่ๆ ฮ้อนๆ พี่น้อง โดนัทถ้าบ่ใหม่บ่แซ่บ เหม็นอับน้ำมัน เน้นผักนะพี่น้อง เน้นผัก เน้นผัก กินให้ได้หลายอย่าง ลืม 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 พี่น้อง ลืมเอางาดำโฮย งาดำ งาดำป่น งาดำป่นพี่น้อง โฮย โฮยออกมาแล้วเป็นหน้าตาจั่งซี้ พี่น้อง หน้าตาบ่เป็นตากินดอก แต่ก็มันหอม งาดำเนาะพี่น้อง สีสันบ่ดีดอกแต่ว่า แซ่บเข้าไปอีก แซ่บเข้าไปอีกพี่น้อง แซ่บเข้าไปอีก ได้วิตามินเข้าไปอีก พี่น้อง บ่ได้อีหยังมากมายเบิ่ง ผักกะละมังหนึ่ง <coughs> ไอ้ล่ะบรอกโคลีอีหลังเนาะ
うん。
บรอกโคลีอีหลัง
うん。
ไอ้ล่ะกินได้ผักกินได้เต็มบรอกโคลี
いちごとサラダ美味しいんやろや。
そう。
いちごめちゃくちゃ甘いでや。
うん。
いちごめちゃくちゃ甘いで。
หวานพะนะสตรอเบอรี่จะมันหวานคักพะนะไอ้ล่ะว่า
うん。
ยายบอกตัวนี้หวานว่ะ เนี่ยหมด นมอัลมอนด์พี่น้อง นมอัลมอนด์กับชาเขียว นมอัลมอนด์กับชาเขียว แนวที่ยายมักพี่น้อง ตบด้วยของหวาน โดนัท
中にチョコ入ってる。
อืม โดนัทช็อกโกแลตพี่น้อง
あれ食べ終わった。
อืม
いちご食べ終わった。
うん。ドーナツもう一個食べて。
なんで？
牛乳全部飲んで、牛乳。
うん。
うん。แซ่บพี่น้อง หอมแซ่บ นี่ก็อันนี้พ่อพี่น้องแซ่บ
このチョコレートついてるやつもあるね。
กัด半分。
うん。
กัดจิตะ แซ่บ เอล่ามักอันนี้
うん。
กับโคโคนัท อ๋อ พี่น้อง แซ่บ
この後の白いやつ入ってるやつもあるし。
นี่แหละพี่น้อง มอร์นิ่งยายกับหลาน วันหยุดนะพี่น้อง พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน กินแล้วแซ่บพี่น้อง มากินนำกัน
これが一番美味しい。
ลองเบิ่งผลงาน แซ่บคักเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินได้พี่น้อง สลัดวันหยุด กินผักบำรุงร่างกายเนาะค่ะเนาะ ไผเข้ามาชมคลิปนี้ อย่าให้เจ็บ อย่าให้ไข้ อย่าให้จนเด้อพี่น้อง มีแต่ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาให้กำลังใจยายกับหลานเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามให้กำลังใจยายกับหลานให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ไอ้ล่ะ สวัสดีค่ะวะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง